วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็ได้ปลูกสำเร็จเป็นบางช่วงนะครับ สวนป่าแห่งใหม่ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เราก็ได้ปลูกต้นไม้ มะริดไม้มากคุณค่าไป หกร้อยเก้าสิบ ต้นนะครับ คีเป สี่สิบ หยี เก้าสิบ เกต สิบห้า ลิ้นฟ้า สิบสอง กระท่อม ยี่สิบ ขนุน หนึ่งร้อยสามสิบ กันเกา หกสิบ ยางนา สามสิบ ตะเคียนทอง สี่สิบ จันโอจันอิน ยี่สิบสาม พยุง สี่สิบ สักทอง สามสิบ ประดู่ป่า สามสิบ ต้น ประดู่แดง สามสิบ ต้น พยอม สิบ ต้น เต็ง ยี่สิบ ต้น ต้นเคี่ยม ยี่สิบ ต้น สิบแปด รายการนะครับ ปลูกไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ต้นนะครับ ที่ประมาณ เจ็ด ไร่นะครับ ที่ประมาณ เจ็ด ไร่ เราก็เริ่มปลูกมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ก็ สิบ วัน ต้นไม้ด้วยต่อระบบน้ำด้วยนะครับ มะริดไม้มากคุณค่านะครับ ใครไม่ปลูก เราปลูกนะครับ เฟซคนบ้า ปลูกป่านะครับ คนบ้าเว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ปลูกป่า ถ้า YouTube ก็สวนมณีโภชนานะครับ ประมาณเนื้อที่ประมาณ เจ็ด ไร่นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ต้น ประมาณ เจ็ด ไร่ แล้วเหลือที่ประมาณอีก ห้า ไร่ เราก็จะไว้ลงอินทผลัมมะพร้าวนะครับ เลาะถนนนะครับ อินทผลัมมะพร้าวเนื้อที่เหลืออีก ห้า ไร่นะครับ ขนุน หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นเอาไว้แกะขายนะครับ มะริดก็จะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยสดชื่นนะครับ เพราะตกใจ เราปลูกไม่ประณีตนะครับ hardcore เลย เคาะ กระป๋องทุบลงปลูก ไม่มีตายสักต้น เราปลูก มาแล้วนะครับ อีกที่หนึ่งเราปลูกไปแล้ว สี่สิบ สี่ร้อย ต้น ขอประทานโทษ ปลูกไปแล้ว สี่ร้อย ต้น ที่ใหม่เฉพาะมะลิอย่างเดียวอีก หกร้อยเก้าสิบ รวมมะลิอย่างเดียว เราปลูกไป ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นนะครับ ไม้มากคุณค่า ของเราเคาะกระป๋อง กระแทกออกอาจจะตกใจไปบ้าง เหี่ยวเฉา เดี๋ยวประมาณสักสองอาทิตย์ เวลารากเขาเดิน เขาลำต้นตั้ง เขาก็จะโตเร็วนะครับ มะริด สูงปีละเมตรกว่านะครับ พอเราปลูก มาสองปีกว่าเราพยายามวัดดูสังเกตดูนะครับ คนงานเราก็มีแปดคนบ้างเจ็ดคนบ้างหกคนบ้าง ปลูกด้วยต่อระบบน้ำไปด้วยนะครับ น้ำเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับ เพราะเราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มหน้าสามทดสอง ดันมาตรงนี้ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แต่ถ้าเลยไปอีกที่ก็เจ็ดร้อยเมตร เราลองระบบน้ำแล้วครับ ผ่านนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ ใครไม่ปลูกเราปลูกนะครับ มะริดไม้มากคุณค่านะครับ